สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง FC ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาทุกท่านมาชมเหรียญหลวงพ่อฑูรย์วัดโพธิ์นิมิตรนะครับผมเป็นเหรียญเสมาปี 19 นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับ ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับผม นี่นะฮะสำหรับหลวงพ่อฑูรย์นะครับผม หลายๆคนมองข้ามนะฮะหรือว่าหลายๆคนไม่รู้จักนะครับ ผมจะมา พูดประวัติคร่าวๆนะครับของท่านนะฮะเผื่อ พี่น้อง FC นะครับอาจจะรู้จักท่านได้มากกว่านี้นะครับผมสำหรับหลวงพ่อฑูรย์นะครับ ท่านเป็นพระเกจินะครับเก่งนะครับ แล้วก็น่านับถือนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับของฝั่งธนบุรีนะครับผมพระเครื่องของท่านนะครับที่สร้างออกมานะครับ ล้วนน่าใช้นะครับและมีประสบการณ์สูงนะครับผม แก่ผู้บูชานะครับสำหรับหลวงพ่อฑูรย์นะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 31 นะครับ เดือน 7 นะครับ พ.ศ. 2453 นะครับผมแล้วก็ท่านมาบวชเณรนะครับวันที่ 1 นะครับ เดือน 7 นะครับ พ.ศ. 2470 นะครับผมที่จังหวัดสุพรรณนะครับผมแล้วก็ท่านมาบวชเป็นพระภิกษุนะครับ วันที่ 27 เดือน 6 นะฮะ พ.ศ. 2473 นะครับ ที่วัดอนงธนบุรีนะครับผม โดยมี พระอุปัชฌาย์นะครับผมก็คือ ท่านสมเด็จอาจารย์นวมนะฮะแห่งวัดอนงนะครับผม แล้วก็ท่านก็บวชนะครับ เรียนวิชามาเรื่อยๆเลยนะกับเกจิในสมัยนั้นนะครับแล้วก็ท่านได้มาเป็นเจ้าวาดวัดโพธิ์นิมิตรนะฮะเมื่อปีพ.ศ. 2493 นะครับ ท่านก็ปกครองวัดมาเรื่อยๆนะครับ ก็ บำรุงนะฮะ เสนานะต่างๆนะครับของทางวัดโพธิ์นิมิตรนะฮะเรื่อยมานะครับจนท่านมรณภาพนะครับผมเมื่อวันที่ 25 นะครับ เดือน 5 นะครับผมพ.ศ. 2535 นะครับท่านอายุได้ 82 ปีนะครับผมตอนที่ท่าน มรณภาพนั่นเองนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวัตถุมงคลนะครับผมที่ท่านจัดสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับและที่สำคัญนะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะฮะซึ่งเป็นแบบเกจิในสมัยเดียวกันกับของท่านนะฮะก็มา ร่วมปลุกเสก วัตถุมงคลของท่านด้วยนะครับ นี่นะฮะ เป็นของดีน่าใช้แล้วก็ราคาจับต้องได้นะครับไม่แพงนะครับผม โอเคครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับพูดมาเยอะแล้วนะฮะเรามาลงกล้องนะครับ ชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ นี่นะฮะ ด้านหน้านะครับ ก็ จะเป็นองค์หลวงพ่อฑูรย์นะครับ นั่งเต็มองค์เลยนะฮะ นั่งอยู่บนอาสนะนะครับผม นี่นะฮะ แล้วเขาก็จะมีการต่อโค้ดนะฮะ เป็นรูปใบโพธิ์นะครับ นี่นะ ตอกมาไม่เต็มนะสำหรับเหรียญนี้นะฮะ แล้วก็จะมีรอยวงเดือนยังอยู่เลยนะ เห็นไหมครับ นี่นะ มีคำว่าพระโพสังวรเถระนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านบนนะครับ มีคำว่าวัดโพธิ์นิมิตรนะครับ นี่นะฮะ รายละเอียด คมชัดมากๆเลยนะครับ ราคาเล่นหากันก็ยังไม่แพงนะครับ หลักร้อยกลางๆเท่านั้นนะฮะ และที่สำคัญนะครับ ได้หลวงปู่โต๊ะมาปลุกเสกด้วยนะครับ ซึ่งวัตถุมงคลหลวงปู่โต๊ะณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาแพงมากๆเลยนะครับ นี่นะ เห็นไหมเอ่ย ก็ ถือว่าใช้แทนวัตถุมงคลของท่านได้นะครับ ได้ทั้ง พุทธคุณของหลวงพ่อฑูรย์นะฮะ หลวงปู่โต๊ะนะครับ แล้วก็เกจิอีกหลายท่านเลยนะครับ ณ เวลานั้นนะครับ เห็นไหมฮะ วัดโพธิ์นิมิตรนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย อนาคตนะฮะ น่าจะมาแรงนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะ ขนาดหลวงพ่อกวยนะครับ เขา ราคาที่ออกจากวัดโดยตรงของท่านนะครับ ราคาแรงแล้วนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับ เขาก็มาเล่นกันข้างๆวัดนะ หรือภาษาเซียนเขาเรียกกันว่า นอกวัดนั่นเองนะครับ ที่ท่านมาปลุกเสกนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ก็คือด้านหลังนะครับ เห็นไหมฮะ ซุ้มด้านบนนะครับ ก็จะมีอักขระยันต์นะครับ 3 ตัวแบบนี้เลยนะครับ มีคำว่ามะอาอุนะครับ นี่นะ มะอาอุก็คือสายเหนียวแล้วนะ การอุดปืนอุดอะไรพวกนี้นะ เหนียวแล้วนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมเอ่ย ยิ่งท่านเรียนวิชามาจาก สมเด็จ พระอาจารย์นวมนะฮะ แห่งวัดอนงนะครับผม นี่นะครับ นี่นะตรงกลางก็จะเป็นยันนะฮะ เนี่ยยันประจำตัวของท่านนะ ฉันชอบ ใช้ยันชุดนี้นะครับ วางไว้ วัตถุมงคลของท่านนะครับ นี่นะ รายละเอียดเห็นไหมครับ สวยงามมากๆนะ ตรงด้านล่างนะครับ ก็จะมีอักขระยันนะ มี ท่านใส่ยันนะชาลีติไปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ แล้วก็ตามด้วยพศนะครับ 2519 นะครับ นี่นะ ตัวหนังสือก็จะคมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมครับ โอ้ยสุดยอดนะ ไม่เอ่ย คมๆเลยนะครับ นี่นะครับหูเหรียญนะก็เป็นธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับ ตอกทีเดียวโป้งเดียวเลยนะเห็นไหมเอ่ย นี่นะโป้งเดียวเลย นะครับเรามาชมดูขอบนะ ขอบก็จะเป็นขอบตัดแบบนี้นะ เห็นไหมเอ่ย ก็ตัดครึ่งหนึ่งฉีกขาดครึ่งหนึ่งนะครับรอยตัดก็จะหยาบๆนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นรอยตัดปี19นะครับ ราวๆปี1819นะครับผม นี่นะฮะ นี่ครับ เพราะยังไงนะครับ การสร้างวัตถุมงคลนะครับเขาต้องสร้างก่อนอยู่แล้วนะฮะ ก็น่าจะเหรียญตัวเหรียญก็น่าจะถูกสร้างมาราวๆปี18นะครับปลาย18ต้นปี19นั่นเองนะฮะ เพื่อที่จะให้ออกมา ทันวาระต่างๆนะครับที่ทางหลวงพ่อนะครับท่านได้กำหนดไว้นั่นเองนะครับ นี่เอ่ยนี่ก็คือเป็นขอบนะ เป็นขอบตัดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครมีเหมือนผมนะครับก็ หยิบขึ้นมานะครับส่องพร้อมกันได้เลยนะครับว่ารายละเอียดนะครับเหมือนกันไหมนะครับ ส่วนถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เช่นกันนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะฮะส่วนถ้าผมให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยนะครับมาณ ที่นี้ด้วยนะครับผม ส่วนใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากนะครับ กดไลค์นะครับกดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ฝากติดตามนะครับคลิปใหม่ๆของผมนะครับว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะผมก็เอาของดีฝังทนนะครับที่หลายๆคนนะครับมองข้ามนะฮะเอามาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะฮะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบคลิปนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็พูดมาเยอะแล้วนะครับ ผมก็ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ